ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ บ้านหลังใหม่ในจักรวาล รู้ไหมคะว่า ในจักรวาลนี้ไม่ได้มีแค่ดาวเคราะห์ 8 ดวง ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ของเราเท่านั้น แต่มีดาวเคราะห์นับพันล้านดวง ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ดวงอื่น ๆ และบางดวงก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ 1. ดาวเคราะห์เพชร 55 Cancri e ลองจินตนาการดูสิคะว่า ถ้าเราเดินทางไปถึงดาวเคราะห์ดวงนี้ เราคงจะรวยกันไปเลยทีเดียว นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ดาวเคราะห์ดวงนี้มีองค์ประกอบเป็นเพชรแทบทั้งหมด เพราะมันมีคาร์บอนในปริมาณมหาศาล และอุณหภูมิที่สูงมากๆ จนทำให้คาร์บอนเหล่านี้กลายเป็นเพชรแข็ง ถ้าเราไปเหยียบบนดาวดวงนี้ ก็คงเหมือนกำลังเดินอยู่บนกองสมบัติเลยค่ะ 2. ดาวเคราะห์สองดวงอาทิตย์ เคปเลอร์ 16b เคยดูหนังเรื่อง Star Wars ที่ตัวละครหลักอาศัยอยู่บนดาวที่มีดวงอาทิตย์สองดวงไหมคะ นั่นไม่ใช่แค่จินตนาการค่ะ ดาวเคราะห์เคปเลอร์ 16b โคจรรอบดวงอาทิตย์สองดวงพร้อมกัน นั่นหมายความว่าบนท้องฟ้าของดาวดวงนี้ คุณจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นสองดวง และตกสองดวงด้วย ลองนึกดูสิคะว่า เงาของคุณจะเป็นอย่างไร คงแปลกตามากเลยใช่ไหมล่ะ 3. ดาวเคราะห์ที่มีฝนกระจก HD 18973b ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ ดาวเคราะห์ดวงนี้มีชั้นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยแก๊สซิลิเกตที่ร้อนจัด และกำลังควบแน่นกลายเป็นละอองกระจก และเพราะมันมีลมแรงกว่า 7,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้บนดาวดวงนี้มีฝนเป็นกระจกที่พุ่งลงมาด้วยความเร็วสูง น่าสนใจใช่ไหมคะ ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเหล่านี้ทำให้เรารู้ว่าจักรวาลยังคงมีสิ่งน่าอัศจรรย์อีกมากมาย ที่เรายังไม่เคยเจอเลยค่ะ ถ้าอยากรู้เรื่องราวของอะไรต่อบอกได้เลยนะคะ